นี่เจ้าเหมียว แมวมันร้องยังไงอะ
แมวมันก็ร้องเงี้ยวดิ
แง้วเหรอ
ใช่แล้วนุช
ร้องให้ฟังใหม่สิเจ้าเหมียว
เมียว
เอ้าไหนบอกว่าแง้วไง
ให้นุชนุชฟังดีๆดิ
อ่าร้องใหม่ร้องใหม่
ห้องปิ๊บ
ห้องปิ๊บพ่อดิห้องปิ๊บนี่มาจากไหนเหรอ
แมวมันก็มีหลายเชื้อชาติมีหลายเผ่าพันธุ์มันจะร้องเหมือนกันหมดได้ไงนุช
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยว้าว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 ผมอยากจะรู้จังเลยว่าทุกคนเนี่ยเคยได้ยินแมวมันร้องว่าอะไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยทุกคนผมได้ยินมันร้องว่าแง้วจริงนะเว้ยมันแบบชอบมา
เงี้ยวเงี้ยว
เอาแหละแมวมันก็มีหลายเผ่าพันธุ์ลองคอมเมนต์มาซิว่าได้ยินยังไงกันบ้าง เออจงบูชาเรา เราคือเทพอมาเทระสุเพราะมีเทพอย่างเรามนุษย์เลยรอดพ้นจากปีศาจร้ายบูชาเราด้วยข้าวเหนียวสามก้อนถ้าเจ้าบูชาเรา เราจะเปลี่ยนร่างจะแวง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 นี่คือร่างสองของเรา บูชาเราด้วยยอดไลท์แล้วเราจะเปลี่ยนร่างหกเก้าสาธุหกเก้าสาธุชาแวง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 นี่คือร่างที่แท้จริงของเรา ดูตรงนู้นรัศมีความดีนะเทพองค์นี้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีจริงๆเหรอวะคนแบบนั้นน่ะเฮ้ยกูเป็นเทพอ่าโอเคโอเคโอเคเป็นเทพเป็นเทพเชื่อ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 สำหรับเทพองค์นี้เนี่ยดีเกือบทุกอย่างไว้ยกเว้นตอนที่ตีกับสีขาว ถ้าตีกับสีอื่นนะบอกเลย massive damage และโจมตีเป็น area เฮ้ยไอ้ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยณอาณาจักรแมวอันวุ่นวายแบแบ พวกกูมาเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยของแบแบอาเฮีย
ประชาธิปไตยอะไรแมวอย่างกูจะต้องปกป้องเทพ
เออดีมากน้องแมวเทพอมาเทราสูอย่างกูต้องการการปกป้อง
แบแบแล้วพวกกูอ่ะมึงปกป้องเทพแต่ว่ามึงไม่ปกป้องพวกกูเลยเทพอมาเทระสุทำไมอายุไขสั้นจังเลยวะปั๊บเดียวตายแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าแบบไอ้พวกแบแบเหล็กตีแรงโอเคเรียบร้อยชนะแล้ว
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกจะปกป้องเทพ
ปกป้องทุกอย่างยกเว้นประชาชน โอเคสำหรับไอ้แบะแบะเนี่ยเป็นตัวเหล็กถ้าไม่เอาตัวตีขี้มาเนี่ยบอกเลยจุกแน่นอนต่อให้มีอมาเทระสุที่ damage แรงแค่ไหนก็ตามทีแต่ก็ตีเข้าแค่หนึ่งแต่ดูทุกคนมาแดงเอ้ยเป็นไงเอ้าโดนตีแล้วก็เด็นเลยอมาเทระสุผม damage อย่างแรงสองทีหมาแดงตายบ้าไปแล้วนี่สินะพลังแห่งทวยเทพ เอาแหละด่านสองก็มีตัวเหล็กแบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่าด่านต่อไปเนี่ยก็มีตัวเหล็กแน่นอนตัวเหล็กหนักแบบนี้ใส่เข้าไปเลยแคทไต้ฝุ่นด่านที่สามเอ้า กระต่ายแดงมาก่อนเฉยกระต่ายแดงมาแล้วยังไงฮะเจอแคนแคนเข้าไปตามมาด้วยไต้ฝุ่น
จิ้ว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 ไอ้แบะแบะเหล็กเตรียมตัวตายได้เป็นไงล่ะเจอพลังไต้ฝุ่นเรา
โอ้เจอหมาดำด้วยเอาไปเลยเทพอมาเทระสุผู้ที่สามารถตบได้แบบ massive damage เกือบทุกสาย สุดยอดไปเลยยิงดอกเดียวหมาก็ตาย ยกเว้นตัวเหล็กตัวเหล็กต้องให้ตัวตบคิจัดการเท่านั้นด่านที่สี่เอ้า
ฮ่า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 ด้วยพลังแห่งความมืดไปเลยเจ้าแบบแบบเหล็ก
ไอเราก็นึกว่าแกจะมาสู้เองไอเจ้าราชาปีศาจ
ข้ามีนิ้วชี้เป็นชี้ตาย
ไอราชาปีศาจแกจะต้องโดนเทพอมาเทระสุยิง เดี๋ยวนะต้องรีบแบบส่งตัวไปรับตีนเทพอมาเทระสุไม่น่าจะแบบถึกมากโอ้โห แล้วเทพอมาเทระสุผมจังหวะนี้โดนปีศาจนิ้วสั่งเป็นสั่งตายยิงมากี่รอบแล้ววะเนี่ยรอบต่อไปกูก็โดนอือหือเรียบร้อยเป็นเทพสเปล่าระยะโคตรไกลนีโอไป เรียบร้อยโอ้เอาตัวคีมาน้อยไป โอเคเหลือกอริล่าเว้ย ปั๊บปลาหมึกไป อืมเกือบแตกแล้วไหมล่ะสุดยอดไปเลยปล่อยเจมาก่อนถ้าปล่อยอามาเทระสุผมบอกเลยแตกอามาเทระสุมันยืนไม่ได้อยู่แล้วเว้ยในนามแห่งเทพข้าขอใช้อำนาจชี้เป็นชี้ตายเปียวเปียวคือถ้าเกิดว่ามีตัวยืนรับตีนให้อามาเทระสุดีๆนะผมบอกเลยได้จ่าย damage แบบแรงๆรัวๆแป๊บเดียวก็จะสามารถเคลียร์ wave ศัตรูได้เว้ยถึงบ้านเขาแล้วเนี่ยเรียบร้อยตัวจีเปิดเลยหนึ่งแสนเฮ้ยพลังแห่งทวยเทพแคตามินหนึ่งล้านบ้าไปแล้วเฮ้ยอีกหนึ่งล้านเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยดวงดีไปหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อนึกว่าห้าล้านห้าแสนเฮ้ยถ้าแบบนี้แม่งน่าฟาร์มมากเลยอ่ะอ๋อหนึ่งแสนห้าแสนหนึ่งล้านเฮ้ยดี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 เก็บตั๋วจีบ่อยๆดีกว่าเฮ้เหมือนว่าด่านแบบนี้เคยเล่นไปแล้วนะทำไมมันวนกลับมาให้เล่นอีกวะเนี่ย มันเป็นด่านเก็บ เอ็กซ์ พี อ่ะ นีโอไป นี่ไงผมจำได้เลยเนี่ยมันเป็นครูสมชายเนี่ยครูสมชายผู้มากด้วยมารยาทตายไปเรียบร้อยเย่มันเป็นด่านที่มีชื่อว่า Total War Spring Special มันอาจจะเป็นด่านประจำเดือนอะไรงี้หรือเปล่าแบบประมาณว่าวนมาให้เก็บ เอ็กซ์ พี อะไรประมาณเนี้ยผ่านเลยแล้วกัน Dead by Encore สำหรับด่านนี้จะเจอตัวเหล็กเยอะปิด speed ก่อนแล้วก็บุกเลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเอาจริงนะด่านนี้ตึงมากที่มันตึงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตึงไอ้ตัวเหล็กเนี่ยแหละ ไปเลยทอร์นาโด
เฮ้ยหนูไต้ฝุ่นเว้ย
จะปล่อยแต่ตัวแทงก็ไม่ได้เว้ยต้องพยายามแบบปล่อยตัวคิหัวใจหลักเลยจะเป็นแคททอร์นาโด นั่นแหละยังเถื่อน ใช่เลยเออมันต้องปั่นอย่างนั้นนี่แคททอร์นาโดแล้วก็โดนปุ้งไปแคททอร์นาโดไปใหม่ แคตตาซอรัสไป เมอร์แคสไป ลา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 สวัสดีโนตพี่จะขิดโนตให้ตูดแหกเลยพอมันยิงแล้วปุ๊บก็ปล่อยเลยไต้ฝุ่นต้องกะจังหวะเป๊ะๆเว้ย ไป ซากุระเมอร์แคสไปตอนนี้ต้องรีบปล่อยเลยเพราะว่ามันดันมาแล้วเดี๋ยวตึง ไปแมงกะลีแมงกะลีคือตัวบ้าอะไรวะเออนั่นดินุชแมงกะลีคือตัวอะไรวะนุชไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลิ้นกูพันกูไม่ตั้งใจ ไป ไปโหฮิปโปแม่งกัดหนักจริงว่ะมันดันไม่อยู่อ่ะอาจจะต้องใช้การหยุดเวลาเร็วๆแคตตาซอรัสตบขี้อะไรก็ได้ เร็วๆดิทำไม cooldown มานานแมวเป็ดบ้านกู เดี๋ยว อย่าแพ้เร็วๆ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 นั่นแหละนั่นแหละแคตไต้ฝุ่นไปไปเร็วไปเร็ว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 นั่นแหละโอ้นั่นแหละยังไม่ตายเหรอมึงยังไม่ตายมันยังไม่ตายยังไม่ตายบ้านกู กูมันมาถึงบ้านไง อู้แล้วฮิปโปแม่ง เลือดเยอะไปไหนวะน่ะ บ้านกูนี่โอไป ไม่ไหวไม่ไหวไม่รู้แพ้เพราะอะไรแล้วเนี่ยเลเวลหรือเปล่าวะ คือมันแพ้แบบเดิมอีกแล้วเนี่ยแพ้เพราะว่าศัตรูดันมาถึงหน้าบ้านเนี่ยโอ้ย หรือว่าไม่เอาตัวรับตีนไม่เอาเลย ตีขี้นะแต่แม่งไม่ตายอุ้ยปล่อยเจ๊เลย โคตรเหนื่อยอะแม่งแล้วบอสตีผมดอกเดียวตายทั้งฝูงแล้วฝั่งแมวผมตีขี้มันไม่ตาย แล้วแม่งเอาตัวขี้มาเยอะขนาดเนี้ยไม่ได้ขี้บ่อยด้วย โอเค รอบนี้แบบเน้นสาย slow อะพยายาม slow ตัวเหล็กไว้ ติด cooldown หมดเลยอือหือแม่งเอ้ยโดนบอสกดดันอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ยแมวผมเลเวลสามสิบมันคือไม่ได้เลยเหรอโอ้ยแตกยอมแพ้ ไม่ไหววะ มีกวางขาวมาเหรอปล่อยเจ๊กันเลยปั๊บนีโอไปสวยมาก ตามด้วยจักรพรรดิด้วง ไปศาสตราจารย์ไปลด damage มันเอาให้ไอ้แรดตัวเนี้ย damage มันหายไปเลยเออนุชเดี๋ยวนุชใจเย็นเราไม่ใช่แรดนุชนุชเบอร์อะไรนุชไอหมูแดงมาละไม่ใช่นุชเราคือหมูกรอบหมูกรอบนั้นมันขั้นสุดท้ายของแกโอ้โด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 อย่างงั้นเหรอนุชจะไหวหรือเปล่าวะไม่ได้เอาตัวตบสีแดงมาเลยนอกจากแคนแคนต้องเอาเทพเกาไปกำจัดกวางก่อนแล้วก็ตามมาด้วยเมอร์เซียเหลือแค่หมูเอเลี่ยนไม่น่าจะใช่ปัญหานีโอไปโอโดโดฉันคือหมูเอเลี่ยนหมูที่มีสติปัญญาสหพันธ์กาแล็กซี่หมูกรอบอวกาศให้ฉันมาเจริญสัมพันธไมตรีกับแมวที่ดาวโลกแล้วยังไงล่ะฉันน่ะจะกินหมูกรอบไม่ว่าแกจะมาจากดาวเคราะห์ดวงไหนแกจงกลายเป็นหมูกรอบซะ โอโดโดโดไอ้บ้าอาเฮือ Cyber Cat กี่ตัวแล้ววะน่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอ้าได้ตีป้อมแล้ววะเอ้าบอสตายไปเฉยมัวแต่โฟกัส Cyber Cat ไง เรียบร้อยโอ้ ได้ two form แล้วขอใส่ลูกแก้วแป๊บหนึ่งตบเหล็ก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 สีอะไรวะสีนี้หรือเปล่าเออใช่ เป็น defense เอาได้อยู่เลเวลสี่สิบสี่นี่โอ โอเค โอ้ย ไต้ฝุ่น สวย โอ้ย เฮ้ยบอสเลือดเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ชนะสักทีเหอะไม่ไหวแล้วเว้ย เอาเร็วนั่นแหละสวย ไว้ มันจะแตกไฟเฮ้ย รุนเงียสุดๆแล้วนะเฮ้ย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 ทรงสวยว่ะ ทรงนี้สวยมากตอนนี้มีเงินอยู่ เก้าพัน กว่าอัพปล่อยมังกรไป สำหรับแมวมังกรเนี่ยเอามาไม่ใช่อะไรแค่แบบเอา combo มันเฉยๆเว้ยเหลือแค่อุ๋งอุ๋งเหล็กเว้ย น่าจะได้ละมั้งแมวติด cooldown หมดเลยได้ละได้ละได้ละนั่นแหละผลักมันกลับไปอย่างนั้นใช่เลยคือรอบนี้แบบใส่มาหลาย combo มากอะได้ละมั้งได้ละมั้งได้ละมั้งแมวเหล็กไป มีเงินอยู่ สองพัน ไม่ต้องปล่อยแมวมังกรโอเคเจ๊ยังไม่ตายซากุระยังไม่ตายอ๋อใจเย็นนะใจเย็นนะแมวเป็ดเลย โอเค ปล่อยแมวเป็ดมาแล้วนะแมวเป็ด damage หนัก ค่อยๆไปค่อยๆไปเดี๋ยวให้บอสยิงทีนึง อ่าบอสยิงแล้ว ฮัลโหล skill เพิ่ม damage ของแมวเป็ดไม่ติดหรอวะ ถามจริง ไม่ได้ยินเสียง skill survive เลยอะ อ่าติดแล้วติดแล้วติดแล้ว โอเคติดแล้วนะ damage แรงแล้วนะใจเย็นๆนะ ยิงเลยนีโอ ขัดมันเว้ย ไอแมวเป็ดมึงรีบๆตบดิวะโอ้ย มึงตบให้กูสักทีก็ไม่ได้เนาะบอสดันมาถึงหน้าบ้านอีกแล้วซากุระเลยอย่าให้มันได้เดินเข้าใกล้มากกว่านี้ ไม่งั้นไม่ไหวแล้วนะโดนอีกแล้วบ้านกูโอ้ยกูยอม